สวัสดีค่ะ คือวันนี้เราจะมาผ่าน้องเพื่อทำจำนวนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องล้างทรายให้สะอาดก่อนค่ะ นะคะ ล้างจนสะอาดนะคะ ล้างจนน้องเนี่ยคือ ล้างจนทรายเป็นสีขาว เนี่ยค่ะ ล้างจนทรายเป็นสีขาวเลยนะคะ ล้างจนทรายสะอาดอะค่ะ เพื่อที่จะใช้ปลูกน้องนะคะ ล้างถึง10น้ำเลยนะคะ ล้างจนสะอาด เราจะใช้ทรายนะคะ ในการปลูกในการผ่าหัวของน้อง ในการทำจำนวนนะคะ เราจะใช้ทรายค่ะ ล้างทรายน้ำที่2แล้วนะคะ ล้างทรายจนเป็นน้ำสีขาวเลยนะคะ เพื่อให้ดูว่าน้องว่าทรายเนี่ยสะอาดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นน้ำที่3น้ำที่3แล้วนะคะ อันนี้น้ำที่4นะคะ เริ่มใสแล้วนะ อันนี้น้ำที่5นะคะ เดี๋ยวน้ำที่6จะให้ดูนะคะว่าสะอาดขนาดไหน นี่น้ำที่5แล้ว อันนี้น้ำที่6 น้ำที่6ล้างจนความเค็มของน้ำไม่มีความเค็มของทรายนะคะ เราใช้ทรายก่อสร้างนี่แหละค่ะนะคะ มาล้างจนให้สะอาดนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็ผึ่งน้ำให้แห้ง ผึ่งแดดให้แห้ง ให้สะเด็ดน้ำไม่ให้มีน้ำเลยในการปลูกนะคะ เพื่อน้องจะได้ไม่เป็นเชื้อราค่ะ อันนี้ที่7แล้วนะคะ น้ำที่7นี่จะเริ่มใสแล้วค่ะ น้ำที่8ใสมากแล้ว นี่ค่ะนะคะ อันนี้คือน้ำที่8นะคะ น้ำที่8ก็คือจะใสขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูว่าน้ำที่9ค่ะ เห็นไหมคะ จะใสขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะใช้ถึงน้ำที่10 10นี้น้ำจะต้องใสมากเลยนะคะ ล้างถึงน้ำที่10นี่ทรายสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผึ่งให้แห้ง แล้วก็พร้อมที่จะปลูกน้องค่ะนะคะ นี่สะอาดแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่อดทนดูจนถึงน้ำที่10นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ